ต่อมาครับในข้อที่ 34 ข้อนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่า z นะครับ เขาบอกว่าในโจทย์เนี่ยเขาให้พื้นที่ใต้เส้นโค้งมาแล้วนะครับมีค่า z ต่างๆมากมายแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ z ทุกค่านะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจอ z ที่เลขอะไรหรือพื้นที่ตรงไหนนะครับ โจทย์บอกว่ามีการแจกแจงปกตินั่นคือการหาค่า z แล้วนะครับ มีนักเรียนอยู่ร้อยละ 30.85 นะครับ 30.85 ร้อยละที่มีอายุมากกว่า 17 ปี ซึ่ง คำว่าร้อยละ 30.85 เนี่ยถ้าเราคิดเป็นพื้นที่เนี่ยก็คือ 0.3085 เพราะฉะนั้น มีพื้นที่ไม่ถึงครึ่งต้องพูดว่ามีพื้นที่ไม่ถึงครึ่งที่ มีอายุมากกว่า 17 ปี ดังนั้นวิธีการทำก็คือเราก็วาด กราฟระฆังคว่ำมาก่อนปุ๊บ ตัวตรงกลางคือตัว x bar ถ้ามีพื้นที่ไม่ถึงครึ่งมากกว่า 17 ปีแสดงว่าตัว 17 ปีต้องอยู่ด้านขวามือ แล้วมากกว่าคือไปทางขวา 0.3085 แบบนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของพื้นที่ใต้เส้นโค้งเนี่ยเต็มหน่วยมันคือ 1 แบ่งซีกซ้ายกับซีกขวาเท่ากันคือ 0.5 ทั้ง2ซีก ถ้าไอ้ซีกขวามันคือ 0.5 แล้วส่วนหนึ่งเอาไปแล้ว 0.3085 แสดงว่า อีกส่วนหนึ่งต้องเป็น 0.1915 แล้วพอเราได้ 0.1915 ปุ๊บให้มองย้อนกลับไปที่ตัวของตารางนะครับในโจทย์ เขาให้มาว่า 0.1915 เนี่ย จะมีค่า z อยู่ที่ 0.5 17 อันนี้คือข้อมูลนะครับ 17 นี่คือข้อมูลตัว x ธรรมดา x bar คือตัวตรงกลางแบบนี้นะครับปึ๊บ เวลาเราจะดูค่า z เนี่ยให้ดูจากแนวแกนกลางเสมอนะครับ ให้ดูจากแนวแกนกลางเสมอ ได้มาแล้วว่า x 17 จะได้ z ที่ 0.5 ทีนี้โจทย์เขาบอกว่า มีนักเรียนอยู่เกินครึ่งนะครับที่ อายุตั้งแต่ 14 เป็นต้นไปแต่ว่าไม่เกิน 17 หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไม่เกิน 17 แล้วก็มากกว่า 14 แสดงว่ากราฟต้องอยู่แบบนี้ครับ 14 ต้องอยู่ตัวของด้านซ้ายเพราะว่า ตั้งแต่ 17 ไปจนถึง x bar เนี่ยมันมีพื้นที่แค่ 0.1915 เอง มันยังไม่ใช่ร้อยละ 53.28 ซึ่ง 53.28 เนี่ยถ้าเราคิดเป็นพื้นที่เนี่ยมันคือ 0.5328 ดังนั้น มันต้องขยับไปทางซ้ายแน่นอน แต่คำถามคือมันจะขยับไปเท่าไหร่ก็ง่ายๆให้เอาไปลบออกด้วย 0.1915 นั่นแหละครับ ดังนั้นมันจะเหลืออยู่ที่ 0.3413 แล้วเราก็ต้องกลับไปมองที่ตัวในตารางใหม่นะครับดูในตารางได้เลยนะครับว่า z ที่ทำให้ได้พื้นที่ 0.3413 มันคือเลข 1 แต่ให้ระวังดีๆ ด้านซ้ายค่า z ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้ข้อมูลมา2ชุด ชุดแรกคือ x 17 z 0.5 ชุดที่ 2 x คือ 14 z ได้ลบ 1 จากสูตรของค่า z ครับ มันคือ z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วย sd ข้อนี้ 2 สมการ 2 ตัวแปรแน่ๆ z ลบ1 14 ลบ x bar ส่วนด้วย sd แล้วก็ z ที่เป็น 0.5 เท่ากับ 17 ลบ x bar ส่วนด้วย sd ให้เอา 2 สมการนี้มาลบกัน เอาขวาลบออกด้วยซ้ายนะ ขวาลบออกด้วยซ้ายนะครับ พอลบกันแล้ว ด้านขวาลบออกด้วยซ้ายเนี่ยมันจะกลายเป็น 0.5 ลบด้วยลบ 1 มีค่าเท่ากับ 17 ลบ x bar ลบด้วย 14 ลบ x bar ทั้งหมดส่วนด้วย sd เพราะว่าตัวส่วนเป็นตัวเดียวกันมันเลยลบเลขกันได้นะครับ ลบลบกลายเป็นบวก 1.5 มีค่าเท่ากับ 17 ลบกับ 14 เหลือ 3 ไม่ต้องห่วงคูณ x bar โดนตัดทิ้งแน่ๆครับ เหมือนกันซะขนาดนี้ แล้วก็ส่วนด้วย sd 3 หารด้วย sd ได้ 1.5 แสดงว่า sd ต้องได้ 2 ทีนี้ให้เราเอา sd ที่เป็นเลข 2 เนี่ยย้อนกลับเข้าไปแทนค่าในสมการไหนก็ได้ซีกซ้ายหรือซีกขวาก็ได้ครับ เราจะเอาตัว x bar ออกมาสมมุติแทนในซีกซ้ายแล้วกันนะครับ ถ้าแทนในซีกซ้ายปุ๊บ เราจะได้ออกมาว่าลบ1เท่ากับ 14 ลบ x bar ส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นลบ2เท่ากับ 14 ลบกับ x bar ก็แสดงว่า x bar จะต้องได้ 16 SD เป็น 2 x bar เป็น 16 แล้วยังไงต่อ โจทย์ถามสัมประสิทธิ์การแปรผันมีร้อยละเท่าไหร่ สัมประสิทธิ์การแปรผันสูตรคือ SD ส่วนด้วย x bar ร้อยละให้คูณด้วย100เข้าไปแบบนี้นะครับ เหมือนกับเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าคำพูดส่วนใหญ่เขาจะให้พูดเป็นคำว่าร้อยละมากกว่านะครับ เขาไม่ค่อยพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ มีร้อยละเท่าไหร่ก็คือคูณ100 2ส่วน16คูณด้วย100กลายเป็นเศษ1ส่วน8คูณด้วย100ครับ ออกมาได้ 12.5 นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ 12.5 ครับ นี่คือค่า z นะครับ ดังนั้นออกข้อสอบบ่อยนะครับ ออกทุกปีด้วย หวังว่าน้องๆน่าจะเก็บข้อนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หวังว่าจะได้นะ เพราะว่ามันออกทุกปีเดี๋ยวไปสังเกตดีนะครับ โจทย์แต่ละข้อรูปแบบในการทำก็คล้ายๆกันครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันครับ